เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เลยนะครับนักลงทุนมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับ 400 จุดในช่วงเช้าวันนี้ขานรับข่าวที่ว่าทรัมป์นั้นเลื่อนเก็บภาษี EU ครับ ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นพุ่งขึ้นกว่า 400 จุดในช่วงเช้า โดยได้รับแรงหนุนจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ ประกาศเลื่อนการเรียกเก็บภาษีศุลกากรในอัตรา 50% จากสหภาพยุโรปออกไปเป็นวันที่ 9 กรกฎาคมครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าเขาตกลงที่จะเลื่อนการกำหนดเรียกเก็บภาษีศุลกากรในอัตรา 50% จากสหภาพยุโรปออกไปเป็นวันที่ 9 กรกฎาคม จากเดิมนะครับ 1 มิถุนายน หลังจากที่เขาได้พูดคุยกับเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการกรรมการของยุโรปนะครับหรือว่า EC ก็คือ European Commission ผมได้รับโทรศัพท์จากเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมการขออภัยครับประธานคณะกรรมาธิการยุโรปซึ่งขอให้ขยายเส้นตายการเรียกเก็บภาษีศุลกากร 50% จากสหภาพยุโรปที่กำหนดไว้วันที่ 1 มิถุนายน ประธานาธิบดีทรัมป์ได้โพสต์ข้อความบน Truth Social ครับ และประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าผมได้ตกลงที่จะขยายเส้นตายออกไปเป็นวันที่ 9 กรกฎาคม ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำเช่นนั้น ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้มีการกำหนดภาษีศุลกากรในอัตรา 20% กับ EU ครับซึ่งเป็นสมาชิกหนึ่งของมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ หรือที่เรียกกันว่า Reciprocal Tariffs ที่เขานั้นได้มีการประกาศใช้กับประเทศต่างๆเป็นวงกว้างก่อนที่เขานั้นจะผ่อนปรนภาษีดังกล่าวเหลือ 10% เป็นเวลา 90 วันครับ แต่เมื่อวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมนั้นประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าเขากำลังมีข้อเสนอเรียกเก็บภาษีศุลกากรในอัตรา 50% ต่อ EU โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มิถุนายนหากว่าใครจำได้นะครับข่าวนี้นั้นก็เป็นข่าวที่ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลงอย่างแรงในวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่อย่าลืมนะครับตัวนั้นเป็นข่าวเก่าไปแล้วเพราะว่าข้อมูลล่าสุดนี้ก็คือเลื่อนออกไปนะครับเป็นวันที่ 9 กรกฎาคมครับก็เป็นเดือนเลยนะ ทีนี้ถามต่อว่าแล้วมันเป็นยังไงกับราคาทองก็อย่างเมื่อวานนี้ครับดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐนั้นก็ขยับปรับตัวขึ้นตลอดทั้งวันเลยครับพอปรับตัวขึ้นปุ๊บราคาทองคำก็เริ่มมีการย่อตัวลงมาครับนักทุนเพราะว่าขานรับกับข่าวดีดังกล่าวแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวราคาทองคำเราจะสังเกตเห็นว่าเขาราคาเขาปรับตัวลงนะแต่สุดท้ายแล้วไม่ผ่านแนวรับก็เด้งกลับขึ้นมาสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่านักทุนมองว่าปัจจัยข่าวดีเนี่ยมันเป็นปัจจัยดีแบบระยะสั้นๆเพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว ต่อให้มีข่าวดีอย่างไรก็ตามแต่ มันก็ไม่ได้บอกว่าดีแบบ 100% เพราะว่าตัวของภาษีเนี่ยมันแค่ถูกเลื่อน ไม่ได้ถูกยกเลิกทุกท่านพอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจในส่วนของตัวประเด็นดังกล่าวตรงนี้แล้วก็ต้องเรียกได้เลยนะครับว่าราคาทองคำภาพรวมผมคิดว่าเขายังไม่น่าจะหลุดจากทางฝั่งของขาบ่ายได้นะครับต่อมาครับนักลงทุนครับเรามาดูการเก็บตกนะฮะสรุปข่าวสำคัญจากก่อนหน้านี้มาจนถึงปัจจุบันนิดหนึ่งซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวตัวสรุปข่าวพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยผมจะทำลงในไฟล์ PDF เอาไว้ด้วยอย่าลืมนะใครกดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้วก็แอดไลน์ copygo 001หรือว่า kpgo 12ซึ่งเป็นไลน์ของผมไปเพื่อติดต่อรับตัวไฟล์ PDF ด้วยนะครับ PDF นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็น PDF ของเมื่อวานนี้ที่ผมได้ทำเอาไว้วันนี้เป็นฉบับที่2แล้วนะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ในส่วนของไฟล์ PDF นั้นก็จะมีสรุปข่าวนะครับทองคำน้ำมันดิบนะดัชนีหุ้นสหรัฐบิตคอยแล้วก็มีตัว ETH สรุปรวมให้ทั้งหมดข่าวสำคัญนะครับเดี๋ยววันนี้เป็นฉบับที่2ประจำวันที่27เดือนพฤษภาคมจะทำสรุปแล้วก็เดี๋ยวส่งให้นักทุนหลังจากจบไลฟ์สดปุ๊บจะไปไล่ทยอยตอบไลน์นะครับใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้และอย่าลืมครับกดแชร์แคปหน้าจอส่งไปในไลน์ของผมได้เลยเดี๋ยวผมส่งให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น มาดูเก็บตกข่าวตรงนี้ครับนักทุนครับ ในส่วนของตัวข่าวสำคัญนะฮะประเด็นต่างๆก็มีเรื่องที่ว่าทรัมป์เลื่อนเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากยุโรปซึ่งตรงนี้ผมขยายความไปให้แล้วนะครับเรื่องที่2ก็คือลุงทรัมป์ของเราเตรียมระดมทุน 3,000 ล้านเหรียญเลยเพื่อลงทุนในคริปโตเคอเรนซีครับทุกท่าน คือเวลาเจอข่าวตรงนี้มาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคริปโตเคอเรนซีคืออะไรครับเรามาดูกราฟกันสักนิดหนึ่งซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นข่าวดีกับตลาดคริปโตนะแต่ดูเหมือนว่าจะขานรับกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามแต่นักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์นะครับหลายสำนักเลยอย่าง Standard Chartered เมื่อวานนี้ก็มองว่าตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยน่าจะสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในเร็วๆนี้ครับ เพิ่มเติมกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว OPEC Plus นั้นจะเลื่อนการประชุมมาให้ไวขึ้นนะ น้ำมันดิบทรงตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอการประชุมของ OPEC Plus ก็คือกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันนั่นแหละเขาเลื่อนการประชุมขึ้นมาเป็นวันที่31พฤษภาคมคือสิ้นเดือนนี้อีกไม่กี่วันจากเดิมคือ1มิถุนายนครับทุกท่าน แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ก็คือกลุ่มฮามาสนะครับตอบรับข้อเสนอหยุดยิงแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้มีความชัดเจนหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมว่าหยุดยิงด้วยเงื่อนไขหรืออะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็มีในส่วนของดัชนีหุ้นยุโรปปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปนะครับเมื่อวานที่ผ่านมารวมถึง NVIDIA นั้นเตรียมประกาศผลรายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้ด้วยซึ่งแนวโน้มก็คาดว่าน่าจะดีต่อ NVIDIA เพราะฉะนั้นถ้ามันดีต่อ NVIDIA จริงเนี่ยตัวของ NASDAQ นั้นก็มีโอกาสที่จะขยับปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกัน ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือ ECB นะครับหรือว่าธนาคารกลางของสหภาพยุโรปได้ออกมาประเมินไว้นะครับว่านโยบายของสหรัฐนั้นหนุนบทบาทของสกุลเงินยูโรครับทุกท่าน คุณคริสตินลากาชนะครับได้มีการพูดถึงนะอันนี้คือกล่าวเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับว่าภาพรวมของระบบการเงินระหว่างประเทศซึ่งปกตินั้นถูกครอบงำโดยเงินดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินสำรองหลักของโลกในช่วงหลังนั้นสหรัฐเนี่ยก็มีนโยบายที่ใช้ดอลลาร์เป็นเครื่องมือในการคว่ำบาตรนะครับแล้วก็สร้างความไม่แน่นอนด้วยนโยบายภาษีความขัดแย้งทางการค้าและก็การขยายหนี้ทางสาธารณะส่งผลให้หลายประเทศนะครับหันมามองการลดการพึ่งพาดอลลาร์หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า de-dollarization ดังนั้นนะครับนางคริสตินลากาชนั้นก็จึงมองว่าพฤติกรรมของสหรัฐในปัจจุบันเองเนี่ยกำลังเปิดทางให้ยูโร ก็คือสกุลเงินอันดับที่ 2 ของโลกใบนี้ครับสามารถขยายบทบาทในฐานะสกุลเงินกลางได้มากขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าระหว่างประเทศและการถือครองของธนาคารกลางอื่นๆมากยิ่งขึ้นครับ ข่าวตัวนี้กล่าวแล้วเป็นยังไงคือต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ชัดแต่ถ้าในภาพรวมทุกคนเห็นตรงกันครับนักลงทุนว่า ตัวยูโรเนี่ยเขาจะยังอยู่ในเทรนขาขึ้นของเขาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับยิ่งถ้าดูใน time frame ใหญ่นะตั้งแต่สมัยที่ลุงทรัมป์แหมพูดเหมือนนานนะจริงๆแค่ต้นปีนี่เองพออเมริกาเริ่มมีปัญหาเรื่องความไม่แน่นอนตรงนี้มากเท่าไหร่ตัวดอลลาร์ก็จะยิ่งอ่อนค่ามากเท่านั้นและเมื่ออันดับที่1เนี่ยมีปัญหาไปอันดับที่2อย่างสกุลเงินยูโรก็จะขึ้นมาแทนที่เราเลยได้เห็นนะครับว่าเงินยูโรเนี่ยถ้าเน้นการเทรดตามปัจจัยพื้นฐานแล้วนักลงทุนสามารถหลับหูหลับตาย่อและกด buy ได้ตลอดเวลาเลยครับถ้า Money Management ดีๆนะครับยังไงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากเลย ยังก็จับตาดูกันต่อไปนะทุกคนนะโอเคครับนี่ก็น่าจะเป็นการสรุปข่าวสารกับเราทั้งหมดแล้วนะครับในช่วงเช้าวันนี้ทุกคนตามกันทันอยู่นะถ้าใครตามทัน รบกวนพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ